ไปลงข้างล่างกันลูก ครับ ครับ ว่าไงลูก ว่าไงครับ โอ้ยงอน แม่ไม่ให้ไปด้วยงอนใหญ่เลย เดี๋ยวแม่มาลูกนะแป๊บเดียวครับ ชิ้นรออยู่ที่บ้านนะลูกนะ ครับ โอ้ดูแมวงอน วันนี้ไม่ได้ไปกับแม่ หืม ชิ้นอยู่บ้านนะลูกนะ ชิ้นครับ งอนงอน เดี๋ยวแม่มาลูกแป๊บเดียว ไปส่งพี่เชอรี่ไปโรงเรียนลูกนะ เดี๋ยวมานะครับ ชิ้นอยู่บ้านนะครับ โอ้เดี๋ยวแม่ก็มาแล้วลูก อ่ะขอมือหน่อย ขอมือหน่อยครับ โอ้ดีกันนะดีกันนะขอมือหน่อยครับ โอ้ยงอน จะไปด้วยใช่ไหมชิ้นจะไปด้วยใช่ไหมครับ นะขอมือหน่อย ขอมือหน่อยครับ มาเร็ว โอ้เดี๋ยวแม่ก็มาแล้วแป๊บเดียวลูก <laughs> งอนใหญ่เลย โอ้ลูกชายงอนใหญ่เลย นะลงมาเร็วมาเร็วๆ มาชิ้นมาหนู ใครไม่เคยเห็นแมวงอนมาดูแล้ว เร็ว